อยากดูสารคดีเต็มเรื่องแบบไม่มีโฆษณาคั่น โหลดแอป Doczilla เลย
ด็อกซิลล่าคืออะไร
ด็อกซิลล่าที่สุดของสตรีมมิ่งสารคดีพากย์ไทยดูได้ไม่จำกัดทุกที่ทุกเวลา โหลดเลย
ทุกที่ในโลกล้วนมีเรื่องราวเล่าขานและความสัมพันธ์ระหว่างกัน
โหลดแล้วนะ
Doczilla.
สำหรับทุ่งหญ้าแพรรี่ เสียงดนตรีที่บรรเลงคือเสียงแห่งไฟ ซึ่งสายลมได้พัดพาไปไกลให้ขจรกระจาย และนี่คือควายไบซัน อสุรกายแห่งทุ่งหญ้า มันถูกเรียกว่าควายอเมริกัน แต่มันอาศัยอยู่ที่นี่มานานก่อนที่ผืนแผ่นดินแห่งนี้จะถูกเรียกขานว่าอเมริกา เสียงดนตรีจากควายไบซันคือเสียงแห่งสายฟ้า ในทุ่งหญ้าแพรรี่มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย ทุ่งหญ้าแพรรี่นั้นเรียกขานกันได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นดินแดนใจกลางทวีป อเมริกันเซเรนเกติ เนินแห่งพืชผล หรือสัญลักษณ์ของแนวพรมแดนที่เลือนหายไป แต่หัวใจของทุ่งหญ้าแพรรี่ก็คือหญ้ากว่า 150 ชนิด หลากหลายสายพันธุ์ เช่น บลูสเต็ม หญ้าอินเดียน หญ้าสวิส แพรรี่ดรอปซิส หญ้าไรป่า และหญ้าเข็มเม่น เมื่อมาอยู่รวมกันทำให้สถานที่แห่งหนึ่งเป็นทุ่งหญ้าที่มีอยู่แห่งเดียวในโลก พืชในทุ่งหญ้าแพรรี่บางชนิดมีความสูงถึง 9 ฟุต และภายในทุ่งหญ้านั้นกลับมีสัตว์นานาชนิดที่ปรับตัวให้เข้ากับโลกแห่งหญ้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตั๊กแตน 301 สายพันธุ์ และผึ้งกว่า 200 ชนิดถูกค้นพบที่นี่ นกที่มีเสียงไพเราะหลายชนิดทำรังอยู่ในดงหญ้า เช่นเจ้านกลากแห่งทุ่งหญ้านี้ และยังมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกราว 50 ชนิด รวมทั้งหนูนานักกายกรรมตัวจิ๋ว และแน่นอนงูก็ต้องอาศัยอยู่ในพงหญ้า เจ้านักล่าที่หิวโหยออกเลื้อยไปบนพื้นดินโดยไม่มีใครเห็น ทว่าจากบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าแห่งนี้ กลับมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีอำนาจสูงสุดนับตั้งแต่แรกเริ่ม ควายและทุ่งหญ้าแพรรี่มีวิวัฒนาการขึ้นมาพร้อมกัน และไม่มีสิ่งใดที่จะอยู่ได้ถ้าหากไร้ซึ่งกันและกัน ควายประเภทนี้ไม่ปรากฏอยู่บนทวีปอื่นใด พวกมันเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของอเมริกาเหนือ ไบซันเพศผู้ที่เติบโตเต็มที่อาจจะมีน้ำหนักมากกว่า1 ตัน เสียงกีบเท้ากระทบพื้นและเสียงบดฟันของควายไบซันทำให้ภูมิประเทศนี้มีสภาพอย่างที่เป็นอยู่ เมื่ออยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ พวกมันจะตัด ขุด และให้ปุ๋ยหญ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุ่งหญ้าแพรรี่ต้องการเพื่อให้คงอยู่ แต่ไบซันไม่ได้เป็นเพียงพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่เพียงอย่างเดียวบนทุ่งหญ้าแห่งนี้ ชาวอินเดียนเผ่าโอเซจเรียกมันว่าควายสีแดง ไฟป่าได้ลุกลามบนพื้นแผ่นดินแห่งนี้มานานนับศตวรรษ เช่นเดียวกับควายไบซัน ไฟเป็นสิ่งที่สร้างรูปร่างให้กับทุ่งหญ้าแพรรี่ ทำให้คงสภาพเดิมไว้ด้วยการเผาผลาญทุกสิ่งที่อาจจะเติบใหญ่ จนทำให้ท้องทุ่งกลายเป็นป่า หนูต้นฝ้ายที่โชคดีอาจจะหนีรอดจากไฟที่เผาผลาญลึกลงไปถึงใต้ดิน แต่สัตว์เล็กหลายชนิดกลับต้องเผชิญชะตากรรมที่เลวร้าย เจ้าควายแดงวิ่งไปอย่างรวดเร็วในสายลม ทำลายทุกอย่างที่อยู่บนเส้นทาง แต่จากความกราดเกรี้ยวทั้งปวง ไฟกลับไม่ใช่ผู้ทำลายทุ่งหญ้า เศษผงธุลีที่ปลิวผ่านพื้นแผ่นดินที่ไหม้เกรียม อาจจะดูเหมือนว่าเป็นชัยชนะของความตาย แต่ชีวิตก็ไม่ได้ล่าถอยไปแต่อย่างใด เพียงไม่กี่วันต่อมาทุ่งหญ้าที่ไหม้เกรียมก็ได้ถือกำเนิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ไฟคือพลังที่ให้อำนาจ ให้ชีวิตด้วยการปลดปล่อยสารอาหาร และทำให้พื้นแผ่นดินได้รับแสงแดดอย่างเต็ม ต้นอ่อนของหญ้าเตรียมพร้อมที่จะทำหน้าที่เวทีให้กับการเต้นระบำในฤดูใบไม้ผลิของไก่ป่าแพรรี่ แต่ทุ่งหญ้าแพรรี่นั้นมีอะไรที่มากไปกว่าพืชและสัตว์เช่นกัน นับตั้งแต่อดีตกาลที่นี่ยังคงมีผู้คนอีกกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่ เมื่อราว 11,000 ปีก่อน บรรพบุรุษของชาวอินเดียนเผ่าโอเซจและชาวอเมริกันพื้นเมืองเผ่าอื่นๆใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินแห่งนี้ เวลาล่วงเลยมาจนถึงยุคเรเนซองส์ในยุโรป ทุ่งหญ้าแห่งนี้ได้กลายเป็นบ้านของชนเผ่าประมาณ 30 กลุ่ม และหลายชนเผ่าในจำนวนนั้นถือว่าสัตว์ชนิดหนึ่งเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ สัตว์นั้นก็คือควายนั่นเอง นานนับพันปี ผู้คนที่นี่อาศัยควายไบซันเป็นแหล่งอาหาร เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เครื่องมือ และศาสตราวุธ ชาวโอเซจเชื่อว่าอสุรกายที่มีเขางงเข้าด้านใน เป็นของขวัญที่พระผู้เป็นเจ้าประทานลงมา พวกมันถูกมองว่ามีอำนาจลี้ลับ และกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของการสร้างสรรค์และความอุดมสมบูรณ์ ไม่น่าแปลกใจว่าควายไบซันจะมีจำนวนมากจนประมาณมิได้ ไม่มีใครรู้ว่าควายป่าที่ท่องไปอย่างอิสระบนทวีปนี้มีจำนวนกี่ตัว อาจจะมีอยู่ราว 60 ล้านตัว หรืออาจจะมากกว่านั้น ในช่วงก่อนที่ผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยุโรปจะเดินทางมาถึง แต่ในที่สุดพวกเขาก็มาถึง และประวัติศาสตร์ในบทนี้ ทุ่งหญ้าแพรรี่กลับเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลภายในชั่วพริบตา จากการล่าสัตว์อย่างบ้าคลั่งที่ไม่เคยปรากฏที่ใดในโลกมาก่อน นักล่าควายได้กระทำการฆาตกรรมหมู่กับสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนทวีปนี้ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 1800 ควายได้กลายมาเป็นวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมหลายประเภท ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นธุรกิจที่สร้างขึ้นบนเนื้อ หนัง กระดูก และหยาดเลือดของควายไบซันทั้งสิ้น ต่อมาในปี 1890 ความโหดร้ายทารุณนี้ได้จบสิ้นลง ควายป่าหลงเหลืออยู่น้อยมาก จนทำให้การล่าไม่คุ้มค่าอีกต่อไป และสิ่งที่เหลือทิ้งไว้เป็นที่ระลึกของสัตว์ที่เคยมีอยู่นับ10 ล้านตัว ก็มีเพียงแค่กระดูกเท่านั้น แทบไม่น่าเชื่อว่าเพียงไม่ถึง 100 ปี ฝูงสัตว์ที่เคยยิ่งใหญ่กลับลดจำนวนลงเหลือเพียงแค่ 541 ตัวเท่านั้น ควายไบซันของอเมริกาเริ่มมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นถึง 140,000 ตัว และพ้นจากภาวะใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว วันนี้ส่วนใหญ่เป็นควายที่มีเจ้าของ และถูกจำกัดบริเวณให้อยู่แต่ในไร่ เช่นที่นี่ใกล้กับบาเทอร์สวิลล์รัฐโอคลาโฮมา แต่ควายเหล่านี้จะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นานนัก ในไม่ช้าการปล่อยควายไบซันครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของการอนุรักษ์จะเกิดขึ้น ฝูงควาย 300 ตัวจะถูกปล่อยให้เป็นอิสระในภูมิประเทศที่ครั้งหนึ่งพวกมันเคยอาศัยอยู่ ทว่าสำหรับตอนนี้พวกมันจะต้องทำในสิ่งที่เคยกระทำมาตลอดทุกฤดูใบไม้ผลิ นั่นก็คือการให้กำเนิด แม่ควายสาวชื่อบลูอายตัวนี้เพิ่งจะให้กำเนิดลูกเพศเมีย แม้จะมีอายุเพียงไม่กี่นาที แต่เจ้าบัตตันก็ยืนได้ด้วยขาของตัวเอง แล้วก็เริ่มกินนมทันที ธรรมชาติในช่วงฤดูใบไม้ผลิแต่งแต้มความงดงามให้กับพื้นแผ่นดินที่เรียกขานกันว่าอเมริกามานานแสนนาน แต่อเมริกาเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อราว 150 ปีก่อน ทุ่งหญ้าแพรรี่ปกคลุมพื้นที่กว่า 350,000 ตารางกิโลเมตรในประเทศนี้ ทุ่งหญ้าส่วนใหญ่กลับกลายมาเป็นพื้นที่เพาะปลูก และพื้นแผ่นดินที่มีหินมากเกินกว่าจะเพาะปลูกได้ ก็จะกลายมาเป็นไร่ปศุสัตว์ วันนี้ทุ่งหญ้าแพรรี่กลับมีสภาพทรุดโทรมลง ราวกับผ้าขี้ริ้วผืนเก่าๆ แต่ทว่ายังมีความหวังหลงเหลืออยู่สำหรับภูมิประเทศที่เคยเป็นที่ภาคภูมิใจแห่งนี้ ที่ฟลินต์ฮิลล์ในโอคลาโฮมา หน่วยงานอนุรักษ์ธรรมชาติได้ฉวยโอกาสที่หาได้ยาก พวกเขากว้านซื้อพื้นที่ปลูกหญ้าประมาณ 35,000 เอเคอร์เอาไว้ ทรัพย์สินนี้ได้รับการฟื้นฟูให้เป็นทุ่งหญ้าแพรรี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และนี่ก็คือบ้านในอนาคตของเจ้าบัตตันและฝูงของมัน แต่ก่อนที่จะมีการปล่อยควายตัวแรก คนงานจะต้องสร้างพลังที่สำคัญยิ่งอีกอย่างหนึ่งให้เกิดขึ้นบนทุ่งหญ้าแพรรี่ นั่นก็คือไฟ
Yeah, I'm gonna light right along the creek. Let the fire carry up the hill.
ด้วยความพยายามอย่างอาถรรพ์ที่จะจำลองธรรมชาติ พวกเขากำลังสร้างไฟให้ลุกลามไปทั่วบนพื้นที่ 6,000 เอเคอร์ เพื่อพยายามที่จะทำในสิ่งที่เคยเกิดขึ้นที่นี่
We're looking pretty good. It's just about burned down to the road now. You know, just ease along once smoke clears. Okay, we're moving.
ไฟไม่อาจทำลายพืชส่วนใหญ่ในทุ่งหญ้าแพรรี่ ซึ่งมีรากลึกถึง 15 ฟุตได้ ทุ่งหญ้าแพรรี่จะสร้างหญ้าที่เขียวขจีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะกลายมาเป็นอาหารที่ครบถ้วนด้วยคุณค่าสำหรับฝูงควาย แม้ว่าจะเคยเป็นไร่ปศุสัตว์มานานกว่า100 ปี เขตอนุรักษ์แห่งนี้ก็ยังคงมีพืชของทุ่งหญ้าแพรรี่อยู่อีกมาก และสัตว์หลายประเภทก็ไม่เคยจากไปไหน ภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยหิน เป็นอาณาเขตที่กิ้งก่าแผงคอชื่นชอบ ชีวิตบางส่วนในแพรรี่กลับไม่ได้ปรากฏขึ้นโดยเปิดเผย ทางหลวงสายทุ่งหญ้านั้นซ่อนเร้นอยู่ในพง มันคือโลกของอุโมงค์อ่อนนุ่ม ซึ่งเป็นที่อยู่ของสัตว์เล็กๆ ที่ช่วยปกป้องพวกมันจากเหยี่ยวและสัตว์นักล่าประเภทอื่นๆ ณ ที่นี่หนูต้นฝ้ายกำลังหาอาหาร ในดงหญ้าที่หนาทึบ มันจะต้องอาศัยประสาทสัมผัสของตัวเองที่จะบอกว่ามีอะไรซ่อนเร้นอยู่ใกล้เคียง เมื่อกลับมาที่โพรง แม่หนูต้องคอยดูแลลูกน้อยที่หิวโหย และมันก็กลับมาทันเวลาพอดีกับที่งูหางกระดิ่งทิมเบอร์ที่เลื้อยผ่านเข้ามา ซึ่งอาจจะได้กลิ่นครอบครัวหนู แต่ครั้งนี้มันกลับเลยผ่านไปแต่สัตว์เล็กๆประเภทอื่นกลับไม่ได้โชคดีถึงเพียงนี้ รังของไก่ป่าแพรรี่ซึ่งอยู่ในที่โล่งกลับเสี่ยงต่อภยันตรายอย่างยิ่ง งูแบล็กแรดที่หิวโหยพบกับโชคอย่างไม่คาดฝัน ไก่และไข่นั้นเป็นอาหารมื้อค่ำอันโอชะความมืดกลับไม่ได้ทำให้ละครชีวิตยุติลงแต่อย่างใด ทุ่งหญ้าแพรรี่นั้นยังคงตื่นแม้ในยามค่ำคืน งูเท็กซัสสีน้ำตาลตัวจิ๋วที่ยาวเพียง 6 นิ้ว กลับค้นหาอาหารที่เล็กซะยิ่งกว่าตัวมันจากดินที่เปียกชื้น ใกล้ๆกันนั้น หนูนาลงมาจากลำต้นเพื่อตรวจดูรังที่เต็มไปด้วยลูกน้อย พวกมันมีขนาดเล็กเท่าเม็ดถั่ว และก็จะออกไปไหนไม่ได้ประมาณ 1-2 สัปดาห์ แม่หนูกลับเข้ามาในรัง และปกปิดรังของมันจากนักล่าทั้งหลายอย่างระมัดระวัง เมื่อแสงแรกทาบทอลงบนพื้นดิน มันก็ได้พบกับการต้อนรับจากหยาดน้ำค้าง และพิธีกรรมในช่วงเช้าของทุ่งหญ้าแพรรี่ก็เริ่มต้นขึ้นดังที่เคยเป็นมา ในขณะเดียวกันกลับมาที่คอกปศุสัตว์ ช่วงกลางฤดูร้อนนั้นเป็นเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่นิ่มนวล บัตตอนมีอายุได้ 9 สัปดาห์แล้ว หนังของมันเริ่มมีสีเข้มขึ้น และเริ่มที่จะปรากฏเขาออกมาจากหัว ลูกควายจะใช้เวลาส่วนใหญ่และเล็มหญ้า แม้แต่ในบริเวณที่จำกัดของคอกปศุสัตว์ ควายก็ยังคงเป็นสัตว์พเนจร ไม่เหมือนกับวัว พวกมันจะกินหญ้าแล้วก็เคลื่อนที่จากไป ซึ่งเป็นลักษณะนิสัยที่ดีสำหรับพื้นที่ที่มีพืชหลายชนิด บนทุ่งหญ้าแพรรี่ที่เปิดโล่ง การเดินทางเช่นนี้ช่วยนวดดิน และสร้างรอยทางที่ไม่ลบเลือนไว้บนผืนดิน บนทุ่งหญ้า ควายเดินทางได้ไกลถึงวันละ 80-160 กิโลเมตร อิสรภาพที่สัตว์เหล่านี้ยังไม่เคยได้ประสบในที่อยู่ในปัจจุบัน แต่อีกไม่นานชีวิตของควายทุกตัวในฝูงของเจ้าบัตตันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ทุ่งหญ้าแพรรี่ได้รับการเตรียมพร้อมไว้สำหรับพวกมัน ช่วงปลายฤดูร้อนที่เขตอนุรักษ์ แม้กระทั่งพื้นที่เล็กๆบนทุ่งหญ้าแห่งนี้ก็ยังปรากฏร่องรอยของอเมริกาในอดีต มีพืชกว่า 500 ชนิดขึ้นอยู่ที่นี่ และตอนนี้หลายต่อหลายพันกำลังผลิบาน นี่เป็นฤดูกาลของความอุดมสมบูรณ์บนทุ่งหญ้าแพรรี่ และแม้กระทั่งสัตว์ตัวเล็กที่สุดก็ยังใช้ประโยชน์จากความสมบูรณ์นี้ ในช่วงเดือนสิงหาคม ทุ่งหญ้าแม้แต่1 เอเคอร์ ก็ยังอาจจะกลายเป็นบ้านของแมลงนับ10 ล้านตัว ในเดือนกันยายน หญ้าหลายชนิดเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล สุกงอมและก็เริ่มมีเมล็ด ซึ่งหนูต้นฝ้ายชอบเป็นพิเศษ เจ้าหนูชนิดนี้ล้มต้นหญ้ามากมายเพื่อให้ได้เมล็ดที่บนยอดหญ้า และตอนนี้การเก็บเกี่ยวจากทุ่งหญ้าดำเนินไปตลอดทั้งวันและคืน จากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจนถึงแมลง ทุกอย่างที่กินหญ้าจะมารวมตัวกัน สำหรับสิ่งมีชีวิตที่ทุ่งหญ้าแพรรี่ ฤดูหนาวกำลังจะมาถึงในไม่ช้า สำหรับบาตอนและฝูงของมัน วันแห่งการเคลื่อนย้ายมาถึงแล้ว การไล่ต้อนครั้งใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้น วันนี้สัญลักษณ์ของอเมริกาจะกลับคืนสู่ทุ่งหญ้าแพรรี่อีกครั้งหนึ่ง มันไม่ใช่งานง่ายๆที่จะขนย้ายสัตว์ขนาด 300 ตัวไปบนรถบรรทุกโดยปราศจากการบาดเจ็บทั้งของมนุษย์และสัตว์ จะต้องใช้รถเทรลเลอร์ถึง 4 คันในการขนส่งควายฝูงนี้เดินทางไปเป็นระยะทาง 64 กิโลเมตร สู่เขตอนุรักษ์ทุ่งหญ้าแพรรี่ การปล่อยที่แท้จริงจะเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญระดับชาติ แต่ทุกวันนี้การปล่อยควายให้เป็นอิสระกลับเป็นเรื่องที่ต้องออกข่าวกันใหญ่โต
A herd of bison is free to return to its home on the prairie. Huge herds of bison.
One time, an estimated 60 million buffalo roamed the
Of the prairie. The entire ecosystem, including the bison, is the
Today, the bison are returning to their ancestral home, and the crowds who turn out to meet them necessitate
4 years ago, the Nature Conservancy bought a 30,000-acre Oklahoma cattle ranch and began to return it to tall grass.
For the first time in nearly a century, buffalo will once again roam the tallgrass prairie.
เด็กและผู้ใหญ่กว่าพันคนมาเฝ้ารอชมช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์นี้บนทุ่งหญ้าแพรรี่ วันนี้พวกเขาจะได้เห็นบางอย่างที่จะนำไปเล่าให้ลูกหลานได้ฟังต่อไป เมื่อช่วงเวลานั้นมาถึงทุกอย่างรอบตัวดูจะด้อยความสำคัญลงไป วันนี้เป็นวันของทุ่งหญ้าแพรรี่ หลังจากผ่านมาเกือบ100 ปี ควายไบซันจะท่องไปอีกครั้งหนึ่ง นี่คืออสุรกายแห่งทุ่งหญ้า เจ้าควายป่า และนี่คือทุ่งหญ้าแพรรี่ เรื่องราวของดินแดนนี้ที่ที่ยังไม่จบสิ้นลง
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีบนทุกอุปกรณ์ของคุณ มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ ทีวี ดูสารคดีได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้ง iOS และ Android
Doczilla, Know the Unknown.